สวัสดีครับ เรามาต่อกันเรื่อง counting นะครับ สัปดาห์นี้ โอเค เรามาทวนกันแบบเร็วๆนะฮะ อันนี้คือ fact ที่เราพิสูจน์กันไปบ้างแล้วนะฮะ ก็คืออย่างแรกก็คือเราดูจำนวนของ subset นะฮะ ของเซตที่มีสมาชิก n ตัวนะฮะ เราก็พบว่ามันเท่ากับ2ยกกำลัง n นะฮะ2กำลัง n นี่มาจากไหนนะฮะ ก็เราพิสูจน์ไป 3 แบบนะฮะ3แบบนะฮะ อย่างแรกก็คือเรานับนะฮะวิธีที่เราสามารถเลือก subset ได้นะฮะแทนที่นับ subset เราก็นับว่าเราเลือกได้กี่วิธีนะฮะอีกแบบหนึ่งนะฮะเราก็ใช้bijection นะฮะแบบที่3เนี่ยจริงๆเป็นการบ้านแต่ว่าเราตัดออกนะฮะก็คือเราจะพิสูจน์โดย induction นะฮะแต่เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดเพิ่มเติมให้นะฮะอันนี้ลองทำเองดูนะฮะไอเดียคร่าวๆของพิสูจน์ by induction ก็คือแน่นอนเราถ้าจำได้นะฮะ induction เราก็ต้องมี base case เนาะ base case ก็คือ n เท่ากับ1นะฮะก็คือ n เท่ากับ1อันนี้ไม่มีอะไรนะฮะ n เท่ากับ0ก็ได้นะฮะตอน inductive step นะฮะ inductive step นะฮะผมจะสเก็ตให้ดูคร่าวๆนะฮะก็คือเรา assume ว่าถ้าเรามีเซตที่มีassume เซตที่มี k element นะฮะมี2กำลัง k subset ใช่ไหมฮะทีนี้ก็พิจารณาเซตที่มี k บวก1 element นะเราก็ดูตัวที่ k บวก1เนาะเซตที่มีให้ x เป็นสมาชิกตัวหนึ่งนะฮะสมาชิกในเซตนะฮะทีนี้ในบรรดา subset ของเซต A พิจารณาเซต A แล้วกันนะฮะเข้าไปเร็วๆนะฮะนี่แค่ให้ดูคร่าวๆไอเดียพิจารณาเซต A นะฮะ subset ของ A เนี่ยนะฮะของ A ก็มี 2 กลุ่มนะฮะก็คือกลุ่ม 1 คือไม่มี x กลุ่มที่ 2 คือมี x ซึ่งเราสามารถที่จะนับกลุ่มนี้ได้นะฮะ by induction hypothesis นะฮะจาก IH นะฮะอันนี้มี 2กำลัง k ตัว subset อันนี้ล่ะ อันนี้เนี่ยผมฝากไว้ให้คิดนะฮะถามว่า subset ที่มี x เนี่ยมีทั้งหมดกี่ subset นะฮะซึ่งคิดว่าถ้าเราจะทำได้เป็น 2กำลัง k เหมือนกันพอบวกกันก็กลายเป็น 2กำลัง k บวก1นะฮะ2คูณ2กำลัง k เท่ากับ2กำลัง k บวก1ตามต้องการนะฮะอันนี้ก็เป็นบทพิสูจน์แบบ induction ซึ่งเราไม่ได้ให้ทำนะฮะมันเป็นการบ้านแต่ว่าผมตัดออกนะฮะเนื่องจากเรางานค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นหนึ่งความจริงนะฮะหนึ่งความจริงก็คือ2กำลัง n มีแสดงได้3แบบนะฮะแสดงแต่ละแบบมันก็ทำให้เราเห็นโครงสร้างแตกต่างกันไปนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เรามีบทพิสูจน์หลายแบบก็ทำให้เราเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะฮะโอเคอีกอย่างหนึ่งที่เราดูกันไปนะฮะก็คือจำนวนของ permutation นะฮะเราก็บอกว่าถ้าเซตที่มี n elements นะฮะมีสมาชิก n ตัวก็จะมี permutation n factorial นะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรนะฮะวันนี้เราต้องการจะ พิสูจน์เรื่องของจำนวน subset นะฮะที่มีจำนวนจำกัดนะฮะของเก่าเนี่ยในหน้านี้คือ subset ทั้งหมดเนาะนี่คือ all subset อันนี้เราจะพิสูจน์ subset ที่มีขนาด อย่างเช่นอันเนี้ย subset ที่มีขนาด 3 มีกี่อันนะก็สังเกตว่ามี 10 subset นะฮะ ก็อาจจะ 1 2 3 1 2 4 1 2 5 1 3 4อะไรถ้าเราไล่ไล่มาก็ได้ 10 subset นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งเราต้องการจะทำเนี่ยคือเราต้องการจะนับจำนวน subset ลักษณะนี้นะฮะเราก็จะเรียกsubset นะฮะ เราก็จะเรียก notation ที่เราจะใช้นะฮะก็คือ ถ้าเรามีเซตที่มี n element เราก็จะเรียก n set นะฮะ subset ที่มี k element ก็เรียก k subset นะฮะ เพราะฉะนั้น1 set one set ก็คือเซตที่มีสมาชิก 1 ตัวประมาณนี้นะฮะ20 subset ก็คือ subset ที่มีสมาชิก 20 ตัว k subset ก็คือ subset ที่มีสมาชิก k ตัว k บวก1 subset ก็คือ subset ที่มีสมาชิก k บวก1ตัวประมาณนี้นะฮะ นี่เป็น notation ที่เราใช้ มันจะอาจจะดู พิสดารนิดนึงนะฮะ ก็เห็นบ่อยๆก็ชินเองนะฮะ เราก็จะแทนตัวข้างหน้าเนี่ยก็คือเหมือนเป็นตัวขยายนะฮะ subset ขนาด k subset set ขนาด n อย่างเงี้ยเขาเรียก n set นะฮะประมาณนี้ ลืมตัดออกครับ อันนี้จะอยู่อีกเลคเชอร์หนึ่งนะฮะ ขออภัย inclusion exclusion จะอยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะ โอเค ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดู subset ธรรมดานะฮะ เรามาดู subset ที่มีลักษณะพิเศษก่อน เราเรียกว่า order subset นะฮะ order subset คืออะไรนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาพูดถึงเซตเนี่ยมันจะ unorder นะฮะ เพราะนั้นก็คือเซต1 2 3 กับ 3 1 2 เนี่ยก็คือเป็นเซตเดียวกันนะฮะ แต่บางทีเราอาจจะมองว่าเซตมีลำดับก็ได้นะฮะ นี้ลำดับของมันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เราก็ถือว่าลำดับที่เราเขียนสมาชิกนั่นแหละ ก็คือพอเราเซตมีลำดับนะฮะ เซต1 2 3 กับ 3 1 2 เนี่ยก็จะถือว่าเป็นคนละเซตนะฮะ โอเค นะทีนี้ถ้าเรามีเซต1 2 3 ดูตัวอย่างนะฮะ ถ้าเราเอา subset ที่ order subset ที่มี2 element เนี่ยก็จะมีอย่างนี้ฮะ1 2 1 3 2 1 2 3 3 1 3 2 แบบนี้นะฮะ สังเกตว่าถ้ามองเป็นเซตธรรมดานะฮะ unorder เนี่ย1 2 กับ 2 1 เนี่ยอันนี้เซตเดียวกันเนาะ1 3 กับ 3 1 ก็เซตเดียวกัน แล้วก็อะไรนะ2 3 กับ 3 2 ก็เซตเดียวกันนะฮะแต่ว่าพอเป็น order นะฮะเซตพวกนี้ก็จะไม่เหมือนกันแล้วนะฮะก็คือมีลำดับนะฮะ มีลำดับ เรามาดูตัวอย่างกันนิดนึงนะว่าเราจะวิเคราะห์ตัว order subset ได้ยังไงนะฮะ อ่ะโอเค ลองดูโจทย์อันนี้นะฮะ เรามีนักวิ่ง 10 คนนะฮะนักวิ่ง 10 คนนะฮะ แล้วก็มีรางวัลอยู่ 3 รางวัลเท่านั้นเองนะฮะรางวัลที่ 1 ที่ 2 แล้วก็ ที่ 3 นะฮะ ทีนี้เราก็ถามว่ามีกี่วิธีที่รางวัล3รางวัลจะถูกมอบให้ได้นะฮะแล้วก็ นักวิ่ง 1 คนก็ไม่สามารถได้รับรางวัล มากกว่า 1 รางวัลนะฮะแล้วก็ไม่มีใครได้ไม่มีวิ่งเสมอกันนะฮะไม่มี ไม่มีเสมอ นะฮะถามว่า มีได้กี่แบบนะฮะ โอเค อันนี้อยากให้ลองคิดนิดนึงฮะหลายคนเคยรู้คำตอบจากที่เราเคยเรียนมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะลองดูวิธีที่อาจจะดูอ้อมนิดนึงแต่ว่าลองพอสักนิดนึงฮะแล้วลองคิดดูครับว่าคำตอบเป็นเท่าไหร่นะฮะมีรางวัล3รางวัลนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะพยายาม จะใช้ไอเดียจากที่เราใช้วิเคราะห์จำนวน permutation เนี่ยแหละฮะมาใช้ตรงนี้นะฮะ ก็เราก็มาดูว่ากระบวนการที่เราจะเลือกคนชนะนะฮะที่ได้รางวัลเนี่ยมีเป็นอย่างไรบ้างนะฮะโอเค ขั้นแรกเราก็ลองดูว่าเราทำอย่างนี้นะฮะเราก็เลือกคนชนะคนที่1เนาะมีกี่ทางเอ่ย เนื่องจากมีคนแข่ง10คนนะฮะก็มี10 choice นะฮะ ทีนี้สังเกตว่าไม่ว่าคนแรกเราจะเลือกยังไงนะฮะพอจะเลือกคนที่2เนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด9ทางเลือกเพราะคนแรกเลือกไปแล้วนะฮะ ไม่ว่าเราจะเลือกใครมาเป็นคนแรกคนที่2เนี่ยก็เป็นไปได้หมดที่เราจะเลือกคนนั้นนะฮะที่เหลืออยู่นะทำนองเดียวกันนะฮะถ้าเราเลือกคนที่1ที่2ไปแล้วคนที่3ก็จะมี8ทางเลือกเสมอไม่ว่าคนที่1ที่2จะเป็นเท่าไหร่นะ โอเค เราก็เลยสรุปว่าจำนวน วิธีเนี่ยก็คือ10คูณ9คูณ8โอเคไหมฮะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะวิเคราะห์ นะวิเคราะห์ค่านี้นะฮะว่าจำนวนคนที่ได้รางวัลเป็นเท่าไหร่นะ เราก็ใช้เหมือนกับที่เราเคยทำแบบเดิมเลยเนาะโอเคทีนี้เอาใหม่ฮะถ้าเราลอง ทำอีกแบบหนึ่งนะเราลองทำอีกแบบหนึ่ง นะเพื่อดูเทคนิค ในอีกมุมหนึ่งนะฮะสังเกตว่าวิชานี้เราพยายามนับของอย่างหนึ่งเรานับ หลายแบบเลยนะฮะก็อย่าตกใจแล้วกันอย่าเพิ่งรีบเบื่อไปก่อนนะโอเค เอาใหม่ฮะแทนที่เราจะนับคนที่ได้รางวัลนะฮะแทนที่เราจะนับคนที่ได้รางวัลเราถามคำถามนี้ครับ มีผลลัพธ์ของการแข่งนะได้ทั้งหมดกี่แบบก็คือแข่งจนเสร็จเลยแล้วเอาผลลัพธ์ของการแข่งมายังไม่ดูว่าใครได้รางวัลบ้างนะฮะ สังเกตว่าเพราะอะไรครับจะมีทั้งหมด10 factorial แบบนะถ้าไม่มีเสมอนะฮะ เพราะว่าอะไรฮะ ครับเพราะว่าแต่ละผลลัพธ์การแข่งแต่ละอันเนื่องจากไม่มีเสมอนะฮะผลลัพธ์การแข่งแต่ละอันก็คือ permutation นั่นเองนะเพราะนั้นก็เลยมีทางชนะทั้งหมด10 fact แบบนะฮะ ทีนี้เลข10 fact เนี่ยมันใช่คำตอบของคนได้รางวัลของเราไหมฮะ สังเกตว่า10 fact เนี่ยไม่ใช่คำตอบคนได้รางวัลของเราเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนได้รางวัลเนาะเราให้รางวัลแค่3คนแรกเพราะฉะนั้น ผลลัพธ์ของการวิ่งแบบหนึ่งเช่นคนที่1ได้ คนที่2ได้ที่1คนที่3ได้ที่1ที่2คนที่5ได้ที่3คนที่6ถัดไปแบบนี้กับอีกอันนึง คนที่1คนที่2ได้ที่1คนที่3ได้ที่2คนที่5ได้ที่3แต่ว่าคนที่7ได้ที่4อย่างเงี้ยครับ สังเกตว่าเป็นไงฮะข้างหลังไม่ว่าอาจจะได้ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่ารางวัลที่เราแจกเนี่ยก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับเพราะนั้น คำตอบ10 fact เนี่ยมันเยอะไปสำหรับรูปแบบที่ไม่ได้ของการให้รางวัลของเรานะฮะ โอเค ทีนี้ ถามใหม่ครับ แต่จากตัวอย่างเมื่อกี้ถ้าเราบอกว่าคนชนะคือ2 3 5เนี่ยนะฮะถ้าเรา fix ตรงนี้นะฮะ เราถามคำถามกลับไปครับเอ้ยถ้าคนชนะเรารู้แล้วว่าเป็นที่1เป็นที่2คือคนที่2นะที่2คือคนหมายเลข3แล้วก็ที่3คือคนหมายเลข5ถามว่ามีผลลัพธ์ในการวิ่งกี่แบบครับที่ได้คนที่ได้รางวัลมีลักษณะแบบนี้ นะเรามองกลับกันนะฮะ นะก็คือ ถ้าเราเลือก คนที่ได้รางวัล3คนมาแล้วนะฮะถามกลับไปว่า จำนวนผลลัพธ์ที่เป็นไปได้นะฮะที่ให้รางวัลแบบนี้นะฮะ มีกี่แบบ ทีนี้เราจะคิดยังไงครับอ่ะลองคิดแป๊บหนึ่งครับให้เวลา2นาทีครับลอง pause ก่อนก็ได้นะฮะคำถามก็คือ ถ้าเราเลือกคนชนะ3คนมาแล้วนะฮะ มีผลลัพธ์ในการแข่งทั้งหมดกี่แบบที่ให้ผลลัพธ์เป็นเหมือนที่เราเลือกนี้นะฮะลองคิดดูนิดนึงนะฮะ โอเคสังเกตว่านะฮะถ้าเราเลือกคนชนะมา3คนแล้วนะฮะ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าผลลัพธ์รูปแบบหนึ่งก็คือ permutation ของ7คนที่เหลือ นะฮะเพราะนั้นก็มี7 fact แบบ นะฮะ กระบวนการคิดแบบนี้เราสามารถคิดแบบนี้ได้นะฮะคือแทนที่การที่เราจะได้ผลลัพธ์ในการวิ่งนะฮะ ในการวิ่งใช่ไหมก็คือมีคนทั้งหมด10คนเลยดูว่าใครอยู่ตรงไหนบ้างใน10คนแรกเราก็แบ่งอย่างนี้ครับเราแบ่งว่าขั้นแรกนะฮะแทนที่เราจะหยิบผลลัพธ์นะฮะเราหยิบ3คนแรกก่อนนะฮะเลือก top 3เสร็จแล้วขั้นต่อไปก็เลือก ที่เหลือนะฮะก็เลือกที่เหลือคือตรงนี้เนี่ยเลือกที่เหลือนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้ปั๊บก็จะเท่ากับจำนวนผลลัพธ์ของการแข่งทั้งหมดที่เป็นไปได้นะฮะเท่ากับผลลัพธ์การ ทีนี้ อันนี้มันจะกลับไปถึง การใช้การวิเคราะห์แบบการตัดสินใจแบบมีลำดับเนาะ นะเราก็จะได้ว่าสมมุติว่า x นะฮะ เป็นเซตของ order subset ทั้งหมดนะฮะเป็นเซตของ order subset นะฮะที่มีสมาชิก3ตัวนะฮะ เราจะได้ว่า สำหรับ order subset ที่มีสมาชิก3ตัวใดๆเนี่ยนะฮะ ที่มาจาก10เซต10เซตคือสมาชิกที่มี10ตัวนะฮะ เราจะได้ว่านะฮะ สำหรับสมาชิก1ตัวในนี้ก็จะมี7 fact แบบนะฮะ ที่จะเป็นผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ได้นะฮะก็คือสมมุติว่าเราเลือก1 2 3มานะฮะ ถามว่ามีผลลัพธ์อะไรบ้างที่ขึ้นได้1 2 3มันก็จะมีอีกทั้งหมด7 fact แบบนะฮะเพราะฉะนั้น เราจะได้ว่าจำนวนตัวทั้งหมดจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนะฮะ จำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดคืออันนี้นะฮะจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดคือ10 fact มันจะเท่ากับจำนวนของ order subset ที่มีสมาชิก3ตัวนะคูณกับ7 fact นะก็ได้10 fact เพราะว่าเรานับสิ่งเดียวกันเนาะเรานับจำนวน ผลลัพธ์ใช่ไหมฮะ เรานับโดยการนับตรงๆ ก็คือได้ 10 fact หรือนับโดยใช้แบบนี้นะฮะก็คือแบ่งเป็น 2 ขั้น ขั้นแรกก็เลือก คนชนะ 3 คนแล้วก็ค่อยเลือกตัวที่เหลือนะฮะแต่ตัวที่เหลือเนี่ยสำหรับคนชนะ 3 คนใดๆเนี่ยมีทั้งหมด 7 fact แบบนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้สมการอันนี้ออกมานะฮะแก้สมการเราก็จะได้ว่าขนาดของ x เท่ากับ 10 fact หารด้วย7 fact ก็คือ 10คูณ9คูณ8ซึ่งตรงกับที่เราคิดตรงๆแบบเมื่อกี้นะฮะ โอเคไหมฮะอันนี้คือการคิดแบบอ้อมๆนิดนึงนะฮะก็คือเราบอกว่าจำนวน permutation นะก็คือ 10 fact นี่คิดตรงๆนะฮะอีกแบบหนึ่งคือคิดโดยเลือก2 step นะฮะอันนี้ตรงๆ ส่วนที่คิด two step นะฮะ ก็คือเลือกคนชนะมานะฮะในแต่ละรูปแบบคนชนะมี7 fact แบบนะฮะเราก็เลยได้ว่าคู่นี้เท่ากัน แก้สมการออกมาก็ได้อันนี้ออกมานะฮะ นะด้วย logic แบบเดียวกันกับเมื่อกี้นะฮะ เราก็เลยไม่ว่าจะเป็นนับจากทางไหนก็แล้วแต่นะฮะมาจากแบบแรกหรือมาจากการคิด2 step ก็ตามเนี่ยนะฮะเราจะได้ theorem นี้นะฮะก็คือจำนวนของ order subset นะฮะที่มีสมาชิก k ตัวจาก n set เนี่ยเท่ากับอันนี้นะฮะ เท่ากับอันนี้ n คูณ n ลบ1คูณไปเรื่อยถึง n ลบ k บวก1นะฮะซึ่งก็เท่ากับค่านี้นะฮะ เท่ากับ n fact นะทำไมเท่ากับ n fact นะฮะก็ลองไล่ดูนิดนึงก็คือ n คูณกับ n ลบ1คูณกับ n ลบ2คูณไปเรื่อยนะฮะ หารด้วย n ลบ k fact นะฮะ นะอันนี้ก็จะไล่ไปเรื่อยถึง n ลบ k ไปเรื่อยๆนะฮะ n k fact ก็ตัดตรงนี้ก็จะเหลือว่าตรงนี้ก็เหลือทั้งหมด k term นะก็เริ่มต้นที่ n ลบ0ไปถึง n ลบ k บวก1นะประมาณนี้ โอเค เราก็ได้ theorem นี้นะฮะเราพิสูจน์ได้ 2 ทางนะฮะก็อันนี้คือจำนวนของ order subset นะเน้นอีกทีนะฮะ order subset โอเค พอเรานับตรงนี้ได้เดี๋ยวเราจะเอาจากผลลัพธ์ตรงนี้นะฮะเอาไปคิดต่อเรื่องของจำนวน subset นะฮะแต่เดี๋ยวในคลิปถัดไปผมขอพาออกนอกเรื่องนิดนึงไปดูเรื่องของการประมาณค่าn factorial กันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูในคลิปถัดไปกันครับ ขอบคุณครับ